ภัยออนไลน์นะภัยหลอกลวงแล้วก็เรื่องเกี่ยวกับแอปดูดเงินปลั๊กดูดเงินอะไรเนี่ยผมนะครับก็มีโอกาสสัมภาษณ์
ค่ะ ค่ะ
ผู้เชี่ยวชาญครับดร.นิพนธ์นาชินนะครับเป็นผู้สอบนะครับความปลอดภัยการชำระเงินที่รับอนุญาตจากทางสถาบันนะครับสภา
อืม ค่ะ
PCI สหรัฐอเมริกาครับ
ท่านมีข้อแนะนำยังไงบ้างคะคุณก้องแอบเกริ่นหน่อย
นะฮะ ท่านนะครับ แอบเกริ่นหน่อยคือท่านบอกว่าตอนนี้นะฮะยอมรับว่าเทคโนโลยีสมัยนี้ทางมิจฉาชีพเนี่ยเขามีการพัฒนาไปไวจริงๆ
ค่ะ โอ้โฮค่ะ
ไอ้เรื่องแอปดูดเงินเนี่ยมีจริงคือเป็นการใช้ไวรัสมัลแวร์
อืม ค่ะ
เข้ามาสวมรอยนะครับหรือรวมถึงอุปกรณ์ต่างๆที่บอกว่ามีสายชาร์จดูดข้อมูลอะไรเงี้ยซึ่งมันมีทั้งหมดมีจริงหมดนะครับเพียงแต่ว่า
อืม มีนะ ใช่ๆ
มันขึ้นอยู่สถานการณ์นะครับแล้วก็บอกว่ามีบางอย่างเนี่ยอย่างเช่นเรื่องของเวลาเราจะชาร์จแบตเนี่ยตามสนามบินหรือตามสถานที่สาธารณะ
ค่ะ ค่ะ
มันจะมีตัวจุดชาร์จใช่ไหมฮะ
ค่ะ
รู้ไหมฮะว่ามันจะมี เขาเรียกว่าเทคโนโลยีบางตัวมันสามารถทำให้ตัวชาร์จเก็บข้อมูลได้ด้วย
อืม อ
ซึ่งเราทีเนี่ยถ้าเกิดเราไปในแหล่งที่มันไม่มั่นใจอ่ะอย่าไปเสียบชาร์จมั่วซั่วนะเพราะบางทีเนี่ยเราอาจจะ
ืม ค่ะ ค่ะ เออ พอแล้ว <chuckles> เดี๋ยวเราไปดูเออ
นั่นแหละฮะ ไม่แต่เรา ไปดูเนี่ยยาวเลย
โอ้โฮ
คือวันนี้เราสัมภาษณ์ดร.นิพนธ์ยาวเลยครับเดี๋ยวไปฟังเลยครับ
ค่ะๆเดี๋ยวเราไปฟังดีกว่าค่ะ
ครับ เรียนถามดร.นิพนธ์ครับถึงประเด็นเรื่อง Talk of the Town ฮะในเวลานี้ฮะเรื่องเกี่ยวกับสายดูดข้อมูลกับแอปดูดเงินเนี่ยในฐานะผู้เชี่ยวชาญด้าน Cyber Security นะครับมีมุมมองเรื่องนี้อย่างไรแล้วก็ถือเป็นภัยคุกคามที่ต้องเฝ้าระวังอย่างไรครับดร.ครับ
ครับ สวัสดีครับ ก็ในส่วนของเรื่องการดูดเงินนะครับ ก็พิจารณาจากหลายเรื่องนะครับ ไม่ว่าจะเป็นความเป็นไปได้นะครับ เรื่องของ mobile app ปลอมก็เป็นไปได้นะครับ ที่
ครับ
มีการหลอกให้ดาวน์โหลด แล้วก็ ในแอปเหล่านั้นก็จะมีสปายแวร์มีมัลแวร์อยู่นะครับ ซึ่งตรงนั้นก็ใช้ดูดข้อมูลได้เช่นเดียวกัน นะครับ อีกประการหนึ่งคือที่เป็นข่าวกันใหญ่โตก็คือเรื่องสายชาร์จ
อือ
นะครับ
ครับ
สายชาร์จ ในสมัยนี้เนี่ยนะครับ พวกแฮกเกอร์เนี่ยเขามีการทำสายชาร์จออกมาเป็น product ตัวหนึ่งซึ่งมีชื่อ หลากหลายชื่อนะครับ อันดับแรกที่เขานิยมกันมากคือเขาเรียกว่า OMG นะครับ
อืมครับ
แล้วก็ USB Ninja นะพวกนี้เนี่ยสายชาร์จพวกนี้มันมีชิปฝังอยู่นะครับ ตรงหัวชาร์จเนี่ยนะครับ พวกนี้สามารถที่จะ เสียบเข้าไปในโทรศัพท์มือถือของเราเนี่ยนะครับ แล้วมันก็ทำตัวเป็น Wi-Fi Access Point ให้เครื่องของแฮกเกอร์ที่มันเกาะ
อ๋อ ครับ
Wi-Fi ของสายชาร์จ แล้วมันก็สามารถที่จะดูดข้อมูลนะฮะจากโทรศัพท์มือถือเราได้ สั่งการให้โทรศัพท์มือถือเราเนี่ยโทรศัพท์ไปหาใครก็ได้ นะครับ ถ่ายรูปก็ได้
ครับ
นะครับ หรือว่าพิมพ์อะไรบนโทรศัพท์มือถือเนี่ย พวกนี้มันก็จะดูดเอาข้อมูลการพิมพ์ของเราไปนะครับ ซึ่งการดูดข้อมูลไปเนี่ยมันอาจจะรวมไปถึงข้อมูล username กับ password นะครับ เวลาเราคีย์เข้าไปในระบบ mobile banking หรือว่าระบบอะไรก็ตามที่มีความสำคัญ มันก็จะเห็น password ของเราได้นะครับ
อืม
อันนี้คือสิ่งที่มันเกิดขึ้นนะครับ ทีนี้มาอีกทางหนึ่งนะครับ
ครับ
ช่องเสียบ USB เวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหนเนี่ยว่าเวลาเราแบตหมดเนี่ยนะครับเราอาจจะมีสายชาร์จเป็นของตัวเอง
ใช่ครับ
แต่เราดันไปเสียบช่องชาร์จแต่ USB เนี่ยนะครับของตามที่สาธารณะเนี่ยไอ้พวกนี้เนี่ยก็เป็นช่องทางหนึ่งครับที่แฮกเกอร์เนี่ย
อืม
เอาช่องที่เป็นช่องของโจรเนี่ยนะครับมาติดตั้งไว้
อ๋อแบบ
มันคล้ายๆกับเป็นพวก skimming ของพวกตู้ ATM อะไรพวกนี้ครับคือเป็นอุปกรณ์ปลอมใช่ใช่ครับพวกนี้เขาเรียกว่า
อ๋อเหมือนสมัยก่อนอืมอ่า
juice jacking
อืม
นะฮะอย่างที่เล่าให้ฟังคือทำหน้าที่เหมือนกันทำที่เป็น Wi-Fi แฮกเกอร์ดูดข้อมูลได้จากอุปกรณ์เหล่านี้ได้หมดเลยนะครับ
ครับ
ฮะ นั่นแหละครับก็คือ
ตอนนี้ ครับ
ครับ
ตอนนี้ครับคือผมเห็นว่ามิจฉาชีพเนี่ยมีการพัฒนาเรียกว่าพัฒนาขึ้นทุกวันนะกับการหลอกลวงเนี่ยเทคโนโลยีใหม่ตลอดเวลาโดยเฉพาะเนี่ยเรื่องของการรีโมทเข้าไปใช้เครื่องของเราเนี่ยฮะ มันถือว่าเป็นเรื่องที่ต้องเฝ้าระวังไหมครับ คือเทคโนโลยีที่เป็นมัลแวร์ที่เป็นอย่างเงี้ยเราจะสามารถเตรียมตัวรับมือมันยังไงครับเพราะว่า
โอ้
นี่เหมือนกับทาง
ครับ
แฮกเกอร์เองทางมิจฉาชีพเองเนี่ยเขาพัฒนา
ครับ
skill ตลอดเวลาในการหลอกลวงเราอะฮะ ครับ
ใช่ครับเขาก็จะมีอุปกรณ์มีเทคโนโลยีใหม่ๆมาตลอดเวลานะครับดังนั้นเนี่ยสิ่งที่เราป้องกันตัวเองได้นะตอนนี้นะครับคือ เรื่องที่สำคัญที่สุดเลยนะคือ ความตระหนัก นะครับในการใช้งาน นะครับเวลาที่อุปกรณ์เหล่านี้เนี่ยมันมาเสียบเนี่ยนะครับที่เครื่องมือถือเราเนี่ยนะครับมันมักจะมี pop up ขึ้นมาบอกว่าคุณจะ allow คุณจะอนุญาตให้อุปกรณ์เหล่านี้มันเชื่อมต่อกับโทรศัพท์มือถือคุณไหมคุณ trust มันไหมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ
อืม
แล้วถ้าบางทีเนี่ยมันก็จะมีการขอสิทธิ์ในการเข้าถึง ภาพถ่ายเข้าถึงข้อมูลเข้าถึงกล้องอะไรเหล่านี้นะครับตรงนั้นน่ะเราต้อง เอ๊ะละนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันถึงเป็นสายชาร์จแล้วมันมาขอสิทธิ์ขออะไรพวกนี้ นะครับ
อืม
กับโทรศัพท์มือถือของเราแต่จะบอกว่าบาง สายชาร์จบางรุ่นเนี่ย มันคือนิ่งเลยนะฮะคือไม่มีการ alert อะไรทั้งสิ้นเลยนะฮะ
หมายถึงว่า
แบบนั้นก็มีเหมือนกันใช่
สิ่งที่เป็นของที่โจรทำหรือแฮกเกอร์ทำขึ้นมานะครับแบบไม่มีการ
ใช่
ขออนุญาตด้วยคือมันนิ่งเลย
ใช่นิ่งเลยครับ
ก็มีเหมือนกันอ่า
ใช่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 ดังนั้นเนี่ย
ครับ
ผู้ในฐานะผู้ใช้งานเนี่ยนะครับโทรศัพท์มือถือเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Android หรือ iPhone ก็ตามนะครับสิ่งที่เราต้องทำคือการที่หนึ่งคือเรื่องของแอปปลอมก่อนนะเราต้องไปดาวน์โหลดโปรแกรมจาก Store ของเขาเท่านั้นนะจาก Play Store จาก
อืม
App Store เท่านั้น นะครับแล้วก็ในเรื่องของการป้องกันเรื่องสายชาร์จเนี่ยนะครับมันก็แน่นอนครับสายชาร์จเนี่ยถ้าเรากังวลเราต้องระมัดระวังเนี่ยเราต้องใช้สายชาร์จของตัวเอง
อืม
นะครับแล้วก็อาจจะทำสัญลักษณ์ไว้ด้วยนะนี่คือสายชาร์จของฉัน นะครับถ้าวันดีคืนดีมีคนเอามาสับมาเปลี่ยนเนี่ยเราก็รู้ละไอ้นี่มันไม่ใช่ของเรานะฮะทีนี้เนี่ยอีกประการหนึ่งคือ
อืม
เวลาที่เราเดินทางไปไหนมาไหนแล้วแบตหมดถ้าเรามีสายชาร์จของตัวเองแล้วไปเสียบที่ ช่องเสียบ USB ตามที่สาธารณะเนี่ยอันเนี้ย ก็ต้องระมัดระวังโดยการถ้า safe จริงก็คือใช้ power bank ของตัวเอง นะครับ
อืมครับ
ดีกว่าจะปลอดภัยนะครับแต่ก็มีข้อสังเกตถ้ามีความจำเป็นจริงนะข้อสังเกตสาย USB พวกที่มันมีชิปหัวมันจะร้อน นะครับ
อ๋อครับ
ตรงหัวมันนะครับมันจะร้อนใช่ใช่เพราะว่า
ก็คือสังเกตได้เนาะว่า ถ้าเกิดเราไปเสียบเนี่ยมันจะร้อนผิดปกติเลยถูกไหมฮะ
ใช่เพราะว่ามันมีชิปมันมีการประมวลผลอยู่ตรงจุดนั้นนะครับมันก็จะร้อน
อืม
นะครับครับเป็นข้อสังเกตได้
ครับ
นะครับ
แล้วงี้นิดนึงฮะพอหลังจากเกิดเหตุการณ์แบบนี้ขึ้นมาเนี่ยในมุมมองดรนิพนธ์มองยังไงบ้างครับว่าคือตอนนี้มันมีความเชื่อมั่นการใช้แอปของแบงก์หรือของธนาคารเนี่ยลดลงเนี่ยมองว่าตอนนี้ผู้ให้บริการทางการเงินทั้งหมดเนี่ยเขามีความ
ครับ
ให้ความปลอดภัยกับลูกค้าเพียงพอหรือยังครับในมุมมองของดรนิพนธ์นะครับ
จริงๆแล้วเนี่ย ความปลอดภัยของแอปพลิเคชันที่เกี่ยวกับเรื่องการเงินในประเทศไทยตอนนี้มีธปท.กำกับดูแลอยู่นะครับซึ่ง
ครับ
ก็ความปลอดภัยอยู่ในระดับที่ดีนะครับแต่ว่าเรียนเสริมนิดนึงว่า ความเสี่ยงใดๆมันก็เกิดขึ้นได้เทคโนโลยีของการแฮ็กมันก็เกิดขึ้นเรื่อยๆนะครับเก่งขึ้นเรื่อยๆเพราะฉะนั้น สิ่งที่ผู้ประกอบการต้องทำตอนนี้ก็คือว่าทำอย่างไรเมื่อมันเกิดเหตุการณ์แบบนี้เนี่ยนะครับพวกแอปปลอมนะครับหรือว่าพวกอุปกรณ์ที่มันมาเชื่อมต่อกับโทรศัพท์เนี่ยมันจะไม่สามารถมา control หรือมาควบคุมแอปของเราเองได้ นะครับ
อืมครับ
แอปอื่นๆที่มันเข้ามาในโทรศัพท์มือถือนะครับทำยังไงไม่ให้มันมาควบคุมแอปเราได้
อืม
มันก็จะมีเทคโนโลยีพวกเขาเรียกว่าเป็น App Shield นะครับ App Shield ทำให้แอปรอบข้างที่อยู่ในโทรศัพท์เดียวกันเนี่ยไม่สามารถเข้าถึงข้อมูล
ครับ อ๋อ
ในแอปเราได้
เป็น
หรือว่ามา control ได้
เป็นเปรียบเสมือนโล่ป้องกันแอปของเราอีกทีหนึ่งซึ่งตรงนี้ก็คือมันเทคโนโลยีมันไปถึงแล้วแต่ว่าบางทีผู้ประกอบการอาจจะยังไม่ได้นำเทคโนโลยีนี้มาใช้ใช่ไหมฮะ
นะฮะ ถูกต้องครับ ใช่ครับถูกต้องครับถูกต้องครับถูกต้องครับ
ก็คือมันสามารถที่จะพัฒนาได้แหละในอนาคตต่อไปที่จะป้องกันไม่ให้ถูกแอปอื่นเข้ามาสวมหรือถูกการรีโมทเข้ามาใช้โดยที่เราไม่ได้เกิดใช้จริงใช่ไหมครับอืม
ครับ ถูกต้องครับถูกต้องครับ
ครับ คือตอนอนาคตเนี่ยคือธนาคารหรือสถาบันการเงินทั้งหลายแหล่คงจะต้องมีการพัฒนาตรงนี้ขึ้นไปนะฮะใช่ไหมครับ
ครับ ใช่ครับใช่ครับใช่ครับ
ในมุมมองของโลก Cyber Security ยุคนี้ครับมันต้องมีการอัปเดตเทรนด์อะไรใหม่ๆบ้างไหมฮะในส่วนของทั้งผู้ใช้งานที่เป็นลูกค้า user ทั่วไปเองหรือในแง่ของผู้ให้บริการเองครับพอจะมีคำแนะนำไหมฮะ
ในแง่ของเทรนด์ใหม่ๆตอนนี้นะครับก็เนื่องจากว่าตอนนี้อย่างที่เรียนไปครับเราเจออะไรใหม่ๆเยอะนะ
ครับ
ทีนี้เนี่ยในแง่ของผู้ใช้งานก็ถ้าแนะนำนะครับ วิธีการป้องกันอีกอันหนึ่งที่ดีจริงๆแต่ว่ามันต้องเสียตังค์คือ ต้องไปซื้ออุปกรณ์ที่เขาเรียกว่า USB Data Blocker หรือเราเรียกกันง่ายๆว่า
อืม
USB Condom
ครับ
นะเวลาจะเอา USB เอาสายชาร์จใครมาเสียบเข้าเครื่องเราเนี่ย ผ่านตัวนี้ก่อนตัวนี้มันจะบล็อก
อืม อ๋อ ครับ ครับ
การถ่าย Data ถ่ายข้อมูลออกจากเครื่องเรา
อือฮึ ครับ
นะครับอันนี้ก็จะเป็นการป้องกันอีกแบบหนึ่ง
นะฮะ
นะฮะ ที่เขาใช้กันอยู่ทั่วโลกนะตอนนี้เพราะว่ามันเกิดเหตุการณ์แบบเนี้ยมันเกิดขึ้นมาแล้วในต่างประเทศนะครับ
ครับ อ๋อครับ
ครับ
อ๋อนั่นก็คือทั้งหมดที่มองว่านั้นต้องมีการเรียนรู้นะคือผู้ใช้เองก็ต้องเรียนรู้ไปด้วยกันว่ามันมีอะไรใหม่ๆมาเราต้องพยายามตระหนักเนาะแล้วก็เข้าใจแล้วก็รู้จักวิธีการป้องกัน
ครับ
การใช้งานให้ถูกต้องถูกไหมฮะ
ครับถูกต้องครับถูกต้อง
แล้วก็มองว่าตอนนี้ก็คือยังไงก็คือผู้ใช้งานเนี่ยต้องเป็นหลักในการตระหนักก่อนแหละเพราะว่าทุกบริการเนี่ยมันสามารถถูกแฮกเกอร์เนี่ยพัฒนาวิธีการหลอกลวงได้เรื่อยๆอยู่แล้วถูกไหมฮะ
ถูกต้องเลยครับถูกต้องครับ
ครับโอเคครับงั้นก็
ครับถูกต้องครับ
วันนี้ครับรบกวนดร.นิพนธ์เท่านี้ครับเดี๋ยวก็ถ้ามีอะไรจะอัปเดตนะแล้วเราจะติดต่อกลับไปใหม่ครับขอบคุณมากครับ
ครับยินดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ